หวยกินนะครับ ชื่อเพลงนี้หวยกิน หวยกิน หวยกิน ซื้อทุกงวดไม่เคยถูก หวยกิน หวยกิน ซื้อเท่าไรก็ติดหนี้เขา หวยกิน หวยกิน เมื่อไรจะรวยเหมือนเขาสักทีหวยกิน หวยกิน เย็นนี้จะกินข้าวกับอะไร ฮูฮู ฮูฮู ฮู ฮูฮู หวยกิน กินหมดตัวจะเหลืออะไร ฮ่าฮ่าฮ่าวันสิ้นเดือน โวยเดือด คนเดือดเราก็ไม่จนนะหวยเดือด คนก็เดือด อันทุกตัวก็แท้ไม่ถูกเลือดเธอ หวยกินนะครับ ผมชื่อเพลงของโจ๊กเกอร์ครับ เป็นสไตล์อะคูสติกนะครับ เป็นเพลงใหม่ของโจ๊กครับ ที่ คิดแต่งเองนะครับ ผมในหัว